ตอนนี้ กำลังมีเพลงที่บอกเลยว่าฮิตมากอันดับหนึ่งในชาร์ตบิลบอร์ดเลย ปูหนีบอีปิ ครูอยากดูนักเรียนใหม่เต้นปูหนีบอีปิแต่ก่อนจะเต้นบอกครูหน่อยอีปิคืออะไร ครูพยายามดูเนื้อเพลงแล้วครูไม่เข้าใจเลยว่าอีปิคืออะไรใครรู้ว่าอีปิคืออะไรตอบหน่อยยกมือ
ผมครับ
อ่า อีปิคืออะไร
อีปิคือ คือคนชื่อปิครับ
อ๋อ
ผู้หญิงชื่อปิครับ
ปูไปหนีบคนชื่ออีปิ
ครับ
มันแค่นี้เองเหรอ เยี่ยมไปเลยโอเค เพราะฉะนั้น นักเรียนคนไหนมีความสามารถในการเต้นปูหนีบอีปิยกมือให้ครูดูหน่อย
เต้นได้แค่หน่อย
เยี่ยมไปเลยโอเคอ่ะ ปรบมือให้เด็กหญิงปูเป้เต้นปูหนีบอีปิให้ครูดูหน่อย
ตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เลย
เอ่อขอดนตรีด้วยได้ไหมคะ
อ๋อดนตรีอ่ะ
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่
มาแล้วมาแล้ว
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอีปีอีปี
ใจเย็นก่อน ตอนเนี้ย ครูเห็นทั้งปูทั้งอีปิแล้ว แต่ว่านักเรียนใหม่เต้นคนเดียวมันดูเด๋อเด๋อดาดา
ใช่ค่ะ
อธิวรา ยังอีกอธิวรา ยังอีกอธิวรา เราเป็นหัวหน้าห้อง เราจะปล่อยให้น้องใหม่เขาโชว์อีปิอย่างเดียวไม่ได้ หมายถึงโชว์ปูหนีบอีปิ ไหนสอนอธิวราหน่อย step มันต้องยังไง
อันนี้อันนี้ก็เป็น
นี่คือปูแล้วไหนอีปิ
ใช่ค่ะ
อีปิอย่างนี้
มันเป็นท่าแบบเวลาปูหนีบแล้วมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเจ็บ
มันก็เลยแบบโยกใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้ว
อธิวราดู อ่าไหนอ่ะ
แล้วก็แบบเจ็บไหล่ตรงนี้ค่ะแล้วก็หนีบใหม่แล้วก็เจ็บไหล่แล้วก็เกือบตายค่ะ
อ่าโอเค โอเค ตรงนี้ไฮไลท์เลยอธิวราจะตั้งใจหน่อยจังหวะนี้ไฮไลท์เลย ไฮไลท์โอเคอธิวราลืมวงที่ชื่อ Body Slam ซะเถอะ เราอาจจะค้นพบแนวใหม่ๆเราจะมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงบางทีเราเออ อาจจะร้อยล้านวิวในห้าวันอะไรอย่างนี้อ่ะไหนลองนะเต้นตามน้องปูเป้นะ music มา
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 อี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อธิวรา สิ่งสำคัญในการเต้นคือลูกกระแดะ อธิวราเราจะไล่วิญญาณหนีไม่ได้ อธิวรานายเหมือนเสาอากาศกำลังหาขึ้นตอนนี้ หน้าหน้าอย่างนี้อย่าให้ครูต้องลงมือเพราะนั้น ดูแลเพื่อนด้วยมามามา อย่าลืม
ขอขอขอหน้านิ่งๆนะ
อ่านั่นนิ่งๆแต่ โอเค
คือแบบเจ็บแต่ต้องเก็บความรู้สึก
โอเค
ใช่อะ
มิวสิกมา อ่า
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอ
อ่าดีมากอธิวรา ครูมีความสุขมาก ครูบอกเลยว่าครูตายได้แล้ว ครูจะยืนจำภาพนี้ตอนอธิเวลา อ่าปรบมือให้น้องปูเป้กับ อธิวราด้วย